วิธีตัดลวดนะคะ ก็คือไปหาแผ่นที่เป็นพลาสติกแข็งๆเงี้ย แล้วก็วัดเราว่าเราจะใช้ขนาดไหน โดยการวัดที่ช่อของเราก่อน อย่างอันนี้นะคะใช้ขนาดนี้ สิบเอ็ดจุดแปด ก็ทำอย่างนี้ ตัดที่ความยาว สิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็พันอย่างนี้ มันไปเรื่อยๆค่ะ ตามที่เราพอใจ แล้วก็ตัดออก ตัดหัวตัดท้าย อย่างนี้ แต่ขนาดนี้ก็คือ เอาไว้พันกับโบอย่างนี้นะคะ ขนาดที่ใช้ตรงนี้ จะกะระยะมาแล้ว ใช้ลวดเบอร์นี้ นี่ ช่อฉันรักเธอ มันจะพอดีค่ะ นะ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ